ก็วันนี้จะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่เป็นรุ่นไททัน ตัว Mavic 2.4 นะครับผม อายุแบตตัวนี้ก็ใช้มา3ปี7เดือนนะครับผม แต่ค่า cca ยังโอเคนะ cca ยัง400 กว่าแต่สุขภาพมันเริ่มเสื่อมแล้ว ก็ถึง คราวที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะผมก็ ในนี้ผมเปลี่ยนเป็นรุ่นตัวนี้นะ MSX 190L นะ ตัวนี้90 แอมป์ ขั้ว L นะครับผมก็ไททันตัวนี้ก็จะเป็นขั้ว บวกนะขั้วบวกจะอยู่ฝั่งนี้ ขั้วลบอยู่ฝั่งนี้นะผม ก็วิธีการถอดก็ ผมเปลี่ยนมา3ลูกแล้วนะรถตัวเองนี่แหละ ก็ทำการเปลี่ยนเองก็ เป็น ประแจ เบอร์10ตอนนี้ผมปลดขั้วลบออกก่อนเลย เดี๋ยว เรามาเริ่มทำการเลยดีกว่าผมอันนี้ผมเอาผ้ามาบังๆหน่อยนะกันประแจ มันไปโดนขั้วกันนะผม เดี๋ยวตอนนี้รื้อขั้วลบออกมาแล้วแหละเหลือ ขั้วบวกครับผม เดี๋ยวถอด คลายผมคลายขั้วบวกแล้วเพื่อให้ง่ายขึ้น นี่นะผมคลายเรียบร้อยตัวนี้ มันจะล็อกอยู่ เดี๋ยวก่อน อ๋อฝั่งผิด ล็อกอยู่งี้มั้งนะ ผมจะล็อกอยู่งี้นะผมก็ เราลืมแล้วก็ทำความสะอาดมาหน่อย ฝุ่นเพียบเลยอ่ะ ผมเลือดขาดออกมาแล้ว ลูกเก่า ผมใช้เป็น 180L นะ ลูกใหม่ผม อัพขนาดเป็น90 แอมป์นะ อันนี้ ลูกใหม่นะผม ไม่มีปัญหาอะไรครับผม ก็ซื้อมาที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์นะ ลูกละ 2,000 กว่าบาท 2,800 ตัวเนี้ยนะ 190L ครับผม เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราทำการ ยกขึ้น ประกอบใส่ขั้วเลยครับผม อันนี้ก็ดีหน่อยเป็นหูหิ้วนะหูหิ้วเขากดล็อกไว้ตรงนี้นะ ปลดหูหิ้วมาสำหรับยกขึ้นไปวางตำแหน่งเดิมนะ ยกออก <coughs> แต่ก็หนักเหมือนกันนะ หนักเอาเรื่องเหมือนกันครับผม โอเคเดี๋ยวยกขึ้นก่อน โอเคลูกใหม่ยกวางตำแหน่งเรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยว ขั้วนี้ก็ ขั้วบวกตรงนี้ก็เห็นว่าตรงขั้ว L ไททันนะบวกเดี๋ยวเรา เอาจาระบีอะไรทาขั้วหน่อยครับผมกันพวกขี้เกลืออะไรมันหน่อย ยกแบกแค่นี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็ ปิดไว้อย่างเดิม รุ่น MFX 190L นะ ไททัน ไมเวกดีเซล ตกใจนึกว่าตาแมวตรงนี้ มันล้าว ที่ไหนได้เป็นคราบนะ รอดไปครับผม โอเคเดี๋ยวจะทำการขันล็อกขั้วนะครับผมแต่อันนี้ผมก็เอาผ้ามาบังหน่อย กันมันช็อต ครับผมตรงนี้ประแจเบอร์10นะ แจเบอร์10ขันขั้ว อันนี้เป็นของเก่านะ ที่ซื้อมา ก็เอาใส่หนุนรอบมาหน่อย แล้วตรงนี้ก็เอา จระบี ทาขั้วมันหน่อยนะ ก็เช่นเดิมครับผม ขันขั้วบวกขั้วลบก็ ผมก็จะเอาผ้ามาบางๆหน่อยกันไว้ดีกว่า กันมันช็อต ก็ใส่ขั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ใส่หูล็อกแบตเตอรี่ตัวนี้นะผมก็การเป็นแบตลูกนี้สำหรับไททันตัวนี้นะก็คือไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะตอนเปลี่ยนนะ แค่ เรายก เข้ายกออกเลยครับผม แล้วก็มันจะมีแค่ไปตั้งนาฬิกา อย่างเดียวแค่นั้นแหละครับผม ไม่มีผล อันนี้จาก เปลี่ยนเองมา3รอบแล้วนะก็คือ ไม่ต้องมีไฟไปเลี้ยงรอ ตอนถอดแบตนะก็ถอดปลดขั้วบวกขั้วลบออกได้เลยแล้วก็ ประกอบ คืนกลับคืนครับผม แค่นี้ก็ใช้งานได้ครับผม ก็เอาเป็นว่าขั้นตอนการเปลี่ยนแบต รถ Mitsubishi Triton นะครับผมตัวรุ่น 2.4 ไมเวก Clean Diesel นะครับผม ก็ เปลี่ยนแบตลูกใหม่จบเรียบร้อยครับผม ในรุ่นของ นี่ครับผม MXX 190L ตัวนี้ก็ 90 แอมป์นะ 90 แอมป์ลูกเก่าผมมัน 80 แอมป์ อันนี้ลูกเก่า 80 แอมป์ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะไม่มีอะไรยากครับผม ทำเองได้ก็ทำเองดีกว่าผม ตัวนี้มันรุ่นฟรี maintenance นะไม่ต้องมา เติมน้ำกลั่นเติมอะไรนะแต่ตรงเนี้ย จุดเนี้ยมันลอกออกได้ แต่ลอกออกก็จะเจอฝาเนี่ยแบบนี้ ลอกออกก็จะเจอแบบนี้เลย ฝาเติมน้ำกลั่นตรงนี้ผม ลอง งัดดูหน่อยมัน ผิดพลาดเนี่ยแตกเลยเอาอุดไว้ ก็เปิดเข้าไปก็เป็นแบตเตอรี่มีน้ำนี่แหละ แต่สเปคเขาคือฟรี maintenance นะคือไม่ต้องมายุ่งเกี่ยว ไม่ต้องมาเติมน้ำกลั่นให้เสียเวลาครับผม ถึงรอบถึงอะไรก็ทำการเปลี่ยนไปครับผมก็ช่องตามแมว ตรงนี้ก็สัญลักษณ์ก็เขาก็บอกอยู่นะ ไฟมี ไฟใกล้แล้ว อันนี้ไฟหมด ก็ เพื่อที่จะไม่ให้ไปเสียกลางทางนะผมก็คือ ถึงรอบก็เปลี่ยนดีกว่า ชัวร์กว่าที่จะไป เสียเวลา เปลี่ยนข้างนอกครับผม เปลี่ยนข้างนอกก็ ร้านแบตเตอรี่ก็ตามสูตรเขาเนาะก็คือเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเขาก็อาจจะ ใช้ การเปลี่ยนในราคาที่แพงกว่าเราเอง เรา ซื้อมาเปลี่ยนเองก็คือจะได้ในราคาถูกกว่า แล้วแถมได้แบตเตอรี่ลูกเก่าไว้ใช้งานอย่างอื่นได้นะครับผม ก็ ขั้นตอนการเปลี่ยนประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ